สวัสดีครับยินดีเข้าสู่สร้อยโกเมนจันทบุรีนะครับโรงงานผลิตจิวเวลรี่ครบวงจรเดี๋ยวคลิปนี้น้องจะมาบอกวิธีการวัดข้อมือนะครับถ้าสมมติว่าพี่ๆอยากได้ข้อมือหนึ่งเส้นเนี่ยเราจะวัดเนี่ยวัดยังไงเดี๋ยวอันนี้คือที่ผมใส่ก่อนนะผมใส่ขออภัยเรื่องรอยสักนะวัยรุ่นยาวประมาณนี้ก็วิธีการที่เคลียร์ที่สุดนะครับทุกคนน่าจะมีสายชาร์จแบตอยู่แล้วให้มันมีความหนาเนี่ยประมาณนี้แหละทำไมถึงสายชาร์จแบตดีสังเกตนะครับว่าตัวเนี่ยมันจะหนาใกล้เคียงกันเห็นไหมครับแล้วพอเวลาเทียบกับข้อมือเราอ่ะมันจะพอดีแล้วก็พาดเข้าไปเลยพาดข้อมืออยากได้หลวมขนาดไหนก็จัดการได้เลยครับสมมติว่าเรายังได้อยู่ประมาณนี้เราจิบไว้นะครับแล้วก็หาสีเสือแต้มไว้เดี๋ยวเริ่มจากหัวท้ายก็ได้ถ้าเริ่มจากหัวท้ายก็จะประมาณนี้จริง2คนจะสะดวกนะแต่ผมทำคนเดียวก็ได้อันนี้คือจะพอดีนี่อย่างนี้แล้วเราดูว่าพอเราวัดเสร็จเนี่ยเราวัดเทียบกับข้อมือที่เราใส่ได้นะเดี๋ยวผมให้ดูว่าอันนี้ผมใส่ได้ว่ามันพอดีไหมเห็นไหมครับเป๊ะเลย นี่เป๊ะเลยก็คือวิธีการที่วัดก็คือใช้สายชาร์จแบตซึ่งผมแน่นอนเชื่อแหละตอนนี้ทุกคนมีกันอยู่แล้วสังเกตตรงนี้นะถ้าบางเวลาเราวัดเราต้องเผื่อด้วยเพราะว่าตัวสร้อยของจริงเนี่ยมันมีความหนาเผื่อด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเผื่อละอย่างผมใส่เนี่ยก็จะพอดีนี่นะครับพาดลงไปนี่มันก็จะพอดีข้อมือเลยคราวนี้ข้อมือของคนน่ะตอนเช้าตอนเย็นมันจะต่างกันนะครับแล้วแต่บางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยพอดีแล้วก็ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสั่งทำเครื่องประดับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยสวัสดีครับ